งวดนี้แหละจะรวยนี่งวดนี้แหละ
เราต้องรวยเราต้องดีเราต้องดังเราต้องปัง
คนจะรวยช่วยไม่ได้อะ คนจะรวยช่วยไม่ได้
ค่ะ
โอ้ยพี่หญิงบอกแล้วรวย
ดึงแต่พลังบวกพี่น้อยอย่าดึงพลังลบถ้าพี่น้อยอยากรวยพี่น้อยต้องพูดทุกอย่างเป็นบวกหมด
รวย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 นี่ไง 922นี่เห็นหรือยัง
ดึงพลังลบไม่ได้
อ่ะมาเห็น922ตรงไหนล่ะ
922
922นี่เห็นละ
เลขเบอร์โทร
อ๋อเบอร์โทร
922
เราอย่าไปดูเลขหน้าเราดูเลขท้ายเอาดีที่สุด เอาเลยนะพี่หญิงผมถ่ายเลยนะ
เดี๋ยวนะพี่ค่ะอันนี้คือ
ผมถ่ายละ
ถ่ายออกทีวีเหรอ
เอาเลยนะพี่
แล้วดูดวงหนูไหมตรงเหรอ
ออกข่าวที่แบบว่าแค่เห็นเป็นรูปเป็นร่างด้านหลังไม่เห็นค่ะ
ก็ได้ไม่มีเสียงแต่อันนี้ของอาจารย์คนเดียว
ได้ค่ะ
ไม่
อย่า
ผมก็ถ่ายพวกพี่หมดแหละแต่พี่ใส่แมสมันไม่เป็นไรหรอกมันมองไม่อันนี้หรอก
ถ่าย ไม่เห็น
ไม่เห็น
ไม่เห็นไม่เห็น
มันมองไม่รู้จักหรอก
หรือไม่ก็ถ่ายเน้นข้างหลังเขาก็ได้อะถ้าไม่อยากให้นั่นก็เน้
ใช่
ค่ะ
นข้างหลัง
ไม่คิดว่าแบบคุยเรื่องดวงหนูอยู่อะไรอย่างเงี้ย
อ๋อไม่ค่ะ
อืม
อันนี้เป็นพิธีก่อนเป็นไม่ได้เอาจริงทีเอาแบบว่าแค่เก็บภาพ
ใช่ ผมเก็บแค่ภาพเฉยๆ
ใช่
ค่ะ
อินเสิร์ต
เป็น insert
ให้แบบคนอื่นเขาเห็นว่าเอออยู่นี่มีคนเขามาหาจริง
ใช่ใช่ใช่ค่ะ
มาทำจริงๆแล้วคนอื่นก็
ไม่คือว่าที่ถามเพราะว่าตอนนี้จะดูจริงแต่ไม่รู้ว่าที่ถ่ายเราดูจริงหรือไม่จริง
<laughs> เอาเลยนะผมถ่ายแล้วนะผมถ่ายแล้วนะ
ถ่ายแล้วหญิงจะต้องทำอะไรยังไงบ้างไหมไม่
ของพี่หญิงดูอะไรอ่ะทุกครั้งอ่ะ
ก็เบอร์ต้องเอาเบอร์มาใช่ไหม
ของหญิงจริงๆดูเบอร์มงคลแต่ของอาจารย์สักลายมือเศรษฐีกับดูไพ่ยิปซี
อืม นั่นแหละก็ให้อาจารย์ดูไพ่พี่หญิงก็ดูไพ่อย่างอื่นก็ได้หรือว่า
อ๋อก็เอาทำเป็นดูเบอร์ไปอะไรไป
เออดูมือดูอะไรก็ได้ได้หมดอ่ะ
อ๋อค่ะ
เจ้าของโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คโทรมาแล้ว
อาจารย์รับสายก่อนค่ะ
เดี๋ยวบอกว่า ฮัลโหลครับคุณเอกครับ
ได้ไหมคุยได้ไหม
ยังติดธุระอยู่เลยครับคุณเอกครับ
ครับครับโอเคครับ
จ้าจ้า อันนี้เจ้าของโรงแรมเจ้าพระยาปาร์คและเรือข้ามฟากราชาเฟอร์รี่
อืมอาจารย์
เจ้านาย มาทุกฉาก
เออ บอกว่านั่งทำเป็นเราไป
นะ อ่ะมาดูซิลายมือเป็นยังไงปีนี้อายุเท่าไหร่จ๊ะ
เบอร์พี่อ้อยเบอร์อะไรนะ
อายุ 41 ค่ะ
6 5
41ขอดูซิสองฝ่ามือเป็นยังไงนะครับลายมือ
4 5 ให้อาจารย์อีกรอบ
เออเดี๋ยวให้
เส้นวาสนาสวยหาเงินเก่ง
อาจารย์บอกเดี๋ยวดูให้
9 3 3
นะครับเส้นวาสนาสวยมากเลยนะครับเส้นวงพฤหัสโดดเด่นนะครับดวงนี้เป็นดวงพเนจรเดินทางตลอดนะครับทำงานเยอะทำงานหลายอย่างนะครับแล้วก็เป็นคนแกร่งนะครับเส้นวาสนา3เส้นเลย1 2 3แต่เส้นที่สวยคือเส้นนี้เกิดเนินพระจันทร์นะถ้าเส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์เนี่ยเขาเรียกว่าติดต่อพูดคุยเจรจาเป็นนักติดต่อนักสื่อสารจะได้ดีอยากจะถามเรื่องอะไรครับ
9 3 เป็นคนเดียว 93เป็นคนเดียว3 อะไร
อืม เรื่องไหนดีล่ะเรื่อง ก็มีหนี้สินแล้วก็หาเงินนี่แหละค่ะทำยังไงให้มันเก็บอยู่
นะ ดวงเราหาเก่งแต่ก็เป็นคนเก็บไม่ค่อยอยู่เพราะว่าเป็นคนที่ห่วงใยหาคนเดียวในบ้านแล้วก็ต้องใช้จ่ายทั้งหมดนะเอามือซ้ายนะวางบนไพ่ทำจิตใจให้สบายตั้งจิตอธิษฐานเมื่ออธิษฐานเสร็จสับไพ่หนึ่งกองนะครับ สับไปแล้วก็รวมไพ่ไหนขึ้นก่อนก็ได้รวมทั้งหมดเลยนะเดี๋ยวจะให้เลือก10ใบซ้ายหรือขวาก็ได้มือออกนิดนึงนะครับ10ใบซ้ายขวาได้เลยจ้ะ
ป้านี่ก็ถ่ายได้นี่
2 3 4 5 6 7 8 9 แล้วก็10เดี๋ยวก็จะรู้ว่าทำไมเป็นยังไงสาเหตุยังไงเงินถึงออกหรือว่ายังไงดูนะไพ่ใบแรกขึ้นมา The Fool ใช้เก่งที่สุดเลยตลกติงต้องอารมณ์ดีสนุกสนานไม่เสียดายเงินเป็นคนที่ใช้เก่งนะใบที่2 9เหรียญแต่เงินหาง่ายเงินก็เข้ามาตลอดพูดก็ได้ตังค์ใบที่3 1เหรียญดวงเฮงค้าขายติดต่อพูดคุยอันดับ1เลยนะใบที่4 1ไม้เท้าขยันทำงานเก่งปัญญาดี Judgment ก็รู้หน้าที่ตัวเองเกิดมาก็รู้จักว่าตัวเองเกิดมาเพื่อสิ่งนี้เห็นไหมเราเกิดมาเพื่อที่แบบทำให้ทุกคนมีความสุขใบที่6อัศวินเหรียญใจใหญ่ใจถึงใจกว้างนะครับใบที่7นะครับคิงขยันมากคุณทำงานเก่งมากเลยใบที่8 9ถ้วยอาหารของกินความสุขตู้เย็นตู้กับข้าวอาหารต้องมีตลอดไม่พร่องเลยนะใบที่9นะครับ9ดาบคิดมากไปเองกังวลไปเองเห็นไหมตัวของเราเองที่สงสารคนจะตายบทสรุป The World คนของประชาชนคนของส่วนรวมเห็นไหม รู้ยังว่าทำไมเงินหมด เราเป็นคนที่มีความสุขกับการให้เนี่ยกลัวแต่นี่ไม่ได้กลัวเรื่องร้ายนะ
รอแป๊บนึงนะ
นี่ไม่ได้กลัวเรื่องร้ายอะไรเลยนะก้าวดาบนี่กลัวคนเขาอดกลัวเขาอยากเพราะฉะนั้นเราคิดถึงเขาคิดถึงคนอื่นมาก่อนตัวเองอีกเห็นไหมแล้วตรงไหมที่สิ่งที่ผมบอก <laughs> แล้วตัวนี้มันก็บอกแล้วว่าเราเตรียมตัวเตรียมใจไว้หมดเรียบร้อยแล้วว่าการเงินการทองยังไงก็ไม่เสียดายเราไม่ใช่คนบ้าทรัพย์สินสมบัติเลยนะเนี่ยดวง The Fool เลยเห็นไหมเลข0เลยมีความสุขแล้วก็เป็นคนที่ขอให้แบบได้แต่ภาวนาว่าขอให้ตัวเองหาเงินได้ตลอดชีวิตถึงมันจะใช้ยังไงเราก็ขอให้หาได้แล้วก็เป็นอย่างนั้นจริงๆด้วยเราเป็นคนที่สามารถที่จะหาได้ตลอดชีวิตนี่การันตีโดยอาจารย์มงคล รอดเที่ยงธรรมเลยนะ
ไม่ตกอับใช่ไหมคะ
<laughs> ไม่มีทางเราไม่ต้องกลัวเลยเนี่ยเราขึ้น judgment ทำงานตั้งแต่เด็กเรียนไปด้วยทำงานไปด้วยส่งตัวเองทำทุกอย่างนะแล้วก็เป็นคนที่อยากได้ที่อยากได้ที่ทางตอนนี้นะที่ดินอสังหาริมทรัพย์การเงินผมบอกได้เลยว่าจะสมหวัง <laughs> นะอ่ะสุขภาพต้องระวังเกี่ยวข้องกับภูมิแพ้นะระบบทางเดินหายใจหรือภูมิแพ้เนี่ยมันจะเป็นประจำตัวนะ
ของพี่เห็นดีกว่า
<laughs> จ้ะ ตรงไหม
ตรง
<laughs> ไม่อดบอกได้เลย
ไม่อด
จ้ะมีกินมีใช้ไปตลอดชีวิต
แล้วอย่าง อ่าไม่อดหนูไม่อดไม่ลำบากแต่มันจะมีหนี้สินอยู่หลังบ้านอะไรเงี้ยมันจะคลี่คลายโดยที่แบบมัน
จ้ะ
อันนี้เบอร์ใช่ไหมพี่
ดีขึ้นไหมคะ
เนี่ยที่คาย
ทีนี้
ตอนนี้เราหวังแบบมีเลขพิเศษเลขฟุกๆอะไรต่างๆให้เฮงเลยอ่ะมีดวงดีนะใช้บ้านเลขที่ตัวเองนะ
เบอร์นี้นะคะ เบอร์ศูนย์ เบอร์นี้ เบอร์นี้นะคะ
ทำเสี่ยงโชคหรืออะไรเนี่ย
เบอร์ 0936545656 เบอร์นี้ 93 คนฉลาดเรียนรู้ไปเลยนะคะขยันแล้วก็
บ้านเลขที่จะให้โชคให้ลาภนะ <laughs> จ้ะ
สู้ชีวิต
นี่สักลายมือด้วยไหม
เบอร์ 66 นะคะ
ใช่ค่ะ
สักลายมือนะมาผมจะดูสักว่าเป็นยังไง
มีการงาน หาเงินเก่งแล้วก็ใช้เงินเก่งนะคะ เบอร์ 45
อันนี้สักจริงเลยใช่ไหม
ขยันดีขยันเรียนรู้เร็ว
สักจริงเลยครับ ไม่มีสักหลอก
หัวดีเรียนรู้เร็วฉลาดหลักแหลมปฏิภาณ
แต่สีมันหายเหรอคะอาจารย์
สีไหน
เป็นเลิศคำพูดสิ่งต่างๆ 02 นะคะ
สีไม่ได้ติดนานอาจารย์มงคล
หนูจะต้องถอดแหวน
มีหน้าที่คุณธรรมมีวิชาพูดเพราะฉะนั้นพูดจะมีความสูญเสียเสียเงินเสียของรัก
ไม่ต้อง ของผมสักเป็นพิธีเท่านั้นนะครับ
เราจะต้องไม่มีลูกเสียของเธอเพราะฉะนั้นเราก็จะต้องเปลี่ยนเบอร์ใหม่เพราะถ้าเธอสูงเธอใช้ยากนะคะเป็นการสูญเสียเสียเงินเสียทองเสียความรักเสียใจเสียความรู้สึกโดนหลอกโดนโกง
แบบปังๆเลย
ขอให้
เจ็บปวดคือเบอร์ที่คิดมาก
มีคนโกงน้อยที่สุด
คิดเยอะคิดมากคิดเล็กคิดน้อย
ดวงของเรามันเป็นดวงบ้าบิ่น
ปัญหาและอุปสรรคจะได้มากมาย
กล้าได้กล้าเสีย
เพราะฉะนั้นเบอร์นี้ไม่ดี
คนจะโกงหรืออะไรเราไม่สนหรอกเราลุยอย่างเดียว
แนะนำให้เปลี่ยนเบอร์ใหม่
หนูมาสายแบบ
แต่เบอร์นี้คือเบอร์ดีค่ะ
มันมองเป็นเทาๆอ่ะ
93
ดวงของเราเป็นคนที่บ้าบิ่นมาตั้งแต่เด็ก
36 66 54 แล้วก็ 55 55คุณเป็นคนมีคุณธรรมมีจิตใจดี
นะสีเทายังไงก็ ดวงเฮง 1 เหรียญ
มีเมตตาช่วยช่วยเหลือคน
อ๋อนี่คือเส้นวาสนา
ใช่
คิดดีคิดบวกไม่ให้อะไรคิดจิตเป็นกุศลทำให้ดีก็ตามมีภรรยา
นี่แหละทำให้เราดวงดีโชคดีเส้นนี้เขาเรียกเงินเทวดา
เพราะฉะนั้นคุณสมควรที่จะเปลี่ยนเบอร์ค่ะ
เราเป็นคนที่มีการเงินการทองมาตั้งแต่เด็ก
เบอร์สมควรที่จะใช้ตัวนี้เลย
มีผู้หลักผู้ใหญ่อุปถัมภ์มาตั้งแต่เด็ก
เพราะเบอร์นี้มันเป็นพลังจักรวาลเป็นพลังบวกแล้วก็พลัง
อันนี้ฆ่าเชื้อแอลกอฮอล์
นะคะเราสมควรที่จะมีแต่พลังบวกนะคะเราก็ต้องใช้เบอร์ที่ไม่มีการสูญเสียเสียเงินเสียทองเสียของรักของเราเรามองเบอร์ที่ไม่มีศูนย์เพราะศูนย์มันเป็นดาวเคราะห์บวกเป็นการสูญเสีย แต่ถ้าเกิดว่ามันไม่มีศูนย์อยู่ในเบอร์เราต้องอยู่ที่แล้วก็ความหวังเพราะฉะนั้น93นี่เป็นคนขยัน หาเงินเก่งหาเงินได้ไหลมา มีคุณธรรมทุกสิ่งอย่าง ปิดประตูก่อนแล้วเสียงดังมากเปิดประตูข้างนอกมา ปิดประตูนิดนึงได้ไหมคะเพราะเสียงดังมาก
ของผมเป็นสักพิธีเท่านั้นไม่ได้เอาเจ็บไม่ได้เอาลึกไม่ได้เอาอะไรบอกกล่าวครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมว่าเป็นยังไงเป็นยังไงเท่านั้นเองนะครับ อันนี้จะเป็นยาชาพอหลังจากเราทาแอลกอฮอล์ฆ่าเชื้อเสร็จจะเป็นยาชา ยาชาก็เป็นแค่เหมือนกับว่าเป็นทำให้คนที่มาสักเนี่ยสบายใจเพราะเราไม่ได้เอาลงลึกไม่ได้เอาอะไรถูมือครับทั้งสองฝ่ามือ แล้วเราก็จะบอกกล่าวครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมพนมมือนะครับ พระพุทธพระธรรมพระสงฆ์นะเมตตาโมกรุณาพุทธปานีพายินดียะเอ็นดูสัมปสิทธิยังมะมะคะเตสิคะเตสิติงกรณาคะเตสิอาหังพุตังชันมิชนมินะเมตตาเป็นคาถาให้คนรักคนเมตตาตัวเราตัวเรารักและเมตตาผู้อื่นการเงินการงานต่อไปนี้ประสบความสำเร็จมีแต่สิ่งที่ดีมีโชคลาภมีชื่อเสียงโด่งดัง คะเตสิคะเตสิกิงกรณาคะเตสิอาหังปิตังชานามิชานามิเป็นคาถาแคล้วคลาดพยันอันตรายใดๆทั้งสิ้นปืนผาหน้าไม้หอกของมีคมศาสตราวุธทุกชนิดหรือแม้กระทั่งอสรพิษสิ่งต่างไม่สามารถทำร้ายกายกล้ามตัวเราได้ครูบาอาจารย์ของอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมครูบาอาจารย์ของตัวเราและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ในสากลโลกจะปกปักรักษาตัวเราตลอดไปสาธุสาธุสาธุนะครับ พอเราทา นะครับท่องคาถาเรียบร้อยแล้วบอกครูบาอาจารย์เราก็จะมาทาวัสลีน วัสลีนนี่เป็นการทาเพื่อที่จะให้มือของเราฝ่ามือของเราลื่นเพราะเวลาเราสักเนี่ยบางทีมันอาจจะมีเรื่องของฝ่ามือของแต่ละคนฝืดหรือหนืดหรืออะไรไม่เหมือนกันเพราะฉะนั้นเราจึงต้องใช้วัสลีนช่วยนะครับถูมืออีกครั้งหนึ่ง สีตัวนี้ก็เป็นสีอาหารทั่วไปนะครับไม่ได้อันตรายใดๆและเราก็ไม่ได้เน้นเอาลึกไม่ได้เอาเน้นเอาเจ็บ เพราะฉะนั้นมันจึงเป็นสิ่งที่สามารถที่จะจางหายได้หรือล้างออกได้นะครับ ผมก็จะเอาเส้นวาสนาที่สวยของเราเนี่ยนะครับ เส้นที่เกิดเนินพระจันทร์เนี่ยเส้นตัวนี้เป็นหลักแล้วก็ยาวพุ่งขึ้นเอามือข้างนี้ออกนิดนึงนะครับผมจะต้องใช้การลองฝ่ามือเพื่อไม่ให้เจ็บหรือว่าลึก ก็จะแปลความหมายว่าการเขียนตัวนี้มันก็เป็นเส้นที่แบบ เรียกว่าเหมือนเราเขียนปากกาแต่เป็นการแก้เคล็ด นะครับ นี่คือเส้นวาสนาเป็นเส้นพระเสาร์เส้นที่ดีที่สุดของแต่ละคนไม่เหมือนกันตามเส้นหลักของเขาผมจะใช้เส้นวาสนาเกิดเนินพระจันทร์ เนี่ยยาวพุ่งไปถึงนิ้วกลางซึ่งเป็นสัญลักษณ์ของคำว่าเส้นวาสนาเส้นพระเสาร์ที่ดีการเงินการทองที่ดี นะครับ ยาวพุ่งขึ้นไป เพราะฉะนั้นทุกคนจะมีเส้นหลักของเขาเราก็จะออกแบบแต่ละเส้นของแต่ละคน
มีห้องไหนอีกไหมที่เห็นที่ให้ถ่าย
ห้องนู้นค่ะ ห้อง
ห้องไหน
หน้าจอคือ
ข้างนอกเมื่อกี้เหรอ เดี๋ยวเราให้อาจารย์มาถ่ายให้อาจารย์มาลง ไอ้นี่เยอะไหมนานไหมอาจารย์
ไม่นานครับแค่ประมาณสัก10 นาทีนี้ก็เสร็จแล้วครับ
อ๋อผมอยากได้ตอนที่มันใกล้เสร็จแล้วเดี๋ยวผมมาถ่าย
เพราะว่า สมบูรณ์แล้วเนาะได้ครับ
ผมว่าจะได้เห็นแบบเยอะๆเลย
ได้จ้ะนี่ครับนี่คือเส้นอาทิตย์ เส้นอาทิตย์คือเกียรติยศชื่อเสียงสามเส้นหลักเส้นวาสนาเส้นเกียรติยศเส้นพุทธจึงทำให้เป็นเส้นที่ดีเส้นบริหาร เส้นเจริญรุ่งเรืองนะครับเส้นอาทิตย์เรียกเส้นเกียรติยศชื่อเสียงเส้นตัวนี้จะทำให้เกิดความ มั่นคงทางด้านชื่อเสียงบารมีรวมถึง ความกตัญญูกตเวทีนะครับเป็นเส้นหลักบอกกล่าวครูบาอาจารย์อาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมเส้นพุทธนะครับ วาทศิลป์คำพูดการติดต่อเจรจา เส้นพุธเป็นเส้นที่ดี ทำให้เรารู้จักพูดรู้จักสื่อสารลายมือของเราไม่ต้องกลัวหรอก เรามีเส้นที่ดีมากนะครับเราเป็นคนหาเงินเก่งแต่เราใจดีมากตามไพ่ยิปซีที่เกิดขึ้นเลย เราเป็นคนที่แบบใช้เก่งเพราะตอนเด็กๆของเราเนี่ยเราตั้งปณิธานที่จะต้องหาเลี้ยงทุกคนเราจะต้องให้ทุกคนสบายได้เรารู้จักหน้าที่ของตัวเราเองนะอ่ะมาข้างนี้นะเนี่ยครับสามเส้นหลัก เส้นผมจะใช้เส้นวาสนาตัวนี้นะ ยาวพุ่งขึ้นของแต่ละคนเส้นไม่เหมือนกันนะครับผมเอาเส้นพุธก่อน เส้นพุธ ยาวไปทางนิ้วก้อยเส้นพุธคือคำพูดการติดต่อเจรจาวาทศิลป์ นะครับเส้นพุธ ตัวนี้เป็นเส้นแก้เคล็ดเพราะฉะนั้นไม่ต้องกังวลใจไม่ต้องไปว้าวุ่น นะครับ เป็นสิ่งเหมือนคนเราเนี่ยมาสักลายมือเหมือนเขามาหาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ นะครับเส้นวาสนาผมใช้เส้นหลักของเราเส้นที่ดีอันนี้เกิดเมืองพระจันทร์เลยเขาเรียกเส้นวาสนา เงินเทวดาเลยนะเรามีโชคมีลาภของเรามาตั้งแต่ไหนแต่ไร นะแต่เราใช้เก่ง นะครับแล้วเราเห็นอะไรเราก็อยากจะได้ อยากให้ทุกคนในบ้านคนในครอบครัวได้ เราเนี่ยใจดีมากเลย นะแล้วเป็นอย่างที่ผมบอกไหม
ข้างค่ะ
โอ้ค่อนข้างเลยนะนี่เส้นวาสนาเกิดเมืองพระจันทร์
เจออะไรก็
โอ้เราเนี่ยเป็นคนที่ ให้ทุกคนมีความสุขที่สุดเลยนะ เส้นวาสนา เส้นวาสนา เส้นเกียรติยศเส้นอาทิตย์ สามเส้นตรงนี้แหละเป็นเส้นหลักเป็นเส้นที่ดี เป็นเส้นสร้างความเจริญรุ่งเรือง นะการมาสักเนี่ยก็คือคนเขามาเขาเพื่อเขาหาสิ่งที่ยึดเหนี่ยวจิตใจ เพราะฉะนั้นเขาก็มาเราบวกกับความรู้เรามีความรู้เราทายให้เขา เขารู้สึกมั่นใจคือความศรัทธาก็จะทำให้จิตใจของเขาเนี่ยมีความผาสุกมีความพักแสง แค่นี้เองเส้นวาสนาเส้นเกียรติยศเส้นพุทธนะครับเขาขาดยังไงเขาเป็นไงเราจะดูเส้นเราก็จะรู้เราก็จะออกแบบนะครับ อันนี้ดีเลยนะเดี๋ยวถ่ายภาพนิดนึงนะว่าสักกับอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมแล้วก็การสักเนี่ยเราก็จะใช้แล้วทิ้งเราไม่เอามาซ้ำคนใหม่หรืออะไรถุงมือก็ทิ้งเพราะฉะนั้นจะเน้นความสะอาดเน้นสิ่งของที่ดี นะครับ โชว์มือซิ นะครับโชว์มือ นะครับโชว์สองฝั่งมือดูนะครับ สักอาจารย์มงคลรอดเที่ยงธรรมอย่างแท้จริงนะขอบคุณมากเลยครับขอบคุณครับ โอเคขอบคุณมากครับ ขอบคุณครับ